We have officer down. I repeat, we have officer down.
ถ้าคุณอยู่เฉยๆ แล้วมีคนโทรมาให้คุณโอนเงินออกไป หยุดคิดก่อน ในความเป็นจริงแล้วโอกาสทางการเงินไม่เคยเริ่มจากการโอนเงินไปก่อน ทุกวันนี้คนจำนวนมากหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น โดยลืมไปว่าโลกออนไลน์สร้างภาพลวงตาได้มากกว่าที่คิด มากกว่า 80% ของเหยื่อเสียเงินภายใน 1 ชั่วโมงหลังรับสาย เพราะณขณะนั้นสมองเชื่อไปก่อน แต่ยังไม่ทันได้คิด คนที่โอนแล้วแทบจะไม่มีใครได้เงินคืนเลย เนื่องจากเงินจะถูกโอนไปยังบัญชีที่ไม่มีตัวตน ไม่มีร่องรอยติดตามไม่ได้ และไม่มีใครช่วยคุณได้ทัน ในยุคที่ความเร็วเป็นอาวุธของคนร้าย ยิ่งคุณรีบ ยิ่งคิดไม่ทัน เพราะงั้นหลังจากรับสาย หยุดคิด 45-60 นาที เพื่อพิจารณาว่าสายที่ได้รับมีตัวตนหรือไม่ จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ คิดก่อนโอน เพราะโดนแล้วมันไม่ได้คืน